มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ที่สวีเดนอีก 26 คนวันนี้นะคะ เรียกว่าตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็ขึ้นไปถึง 5,619 คนแล้วนะคะ นอกจากนั้นค่ะวันนี้มีข่าวหลายข่าวเลยนะคะที่เกี่ยวกับการฆาตกรรม การฆ่ากันตาย หรือว่ามีพบผู้เสียชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะกับแอมเล่า ข่าวสวีเดนวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะ ปาริชาติโอทกานนท์ค่ะ แอมค่ะ เป็นแอดมินแล้วก็เจ้าของเพจนะคะที่ทำเพจ Swedish for Thai นะคะ วันนี้แอมมาเล่าข่าวเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ ได้ยินเสียงดีไม่ดีอย่างไรก็บอกกันได้นะคะ แอมขออนุญาตเข้าไปดูก่อนนะคะว่าไลฟ์ใช้ได้ โอเคตามนั้นค่ะ วันนี้ค่ะ วันศุกร์นะคะที่ 17 กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้เวลา 18:16 น.นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ยอดผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ยอดคนที่อยู่ในห้อง ICU ตอนนี้นะคะที่ประเทศสวีเดนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ข้อมูลนะคะแอมเอามาจากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขประเทศสวีเดนนะคะ มาดูกัน โอเคค่ะขออนุญาตใส่หูฟังนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ เข้ามาทักทายกันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าตอนนี้ยืนยันผู้ติดเชื้อนะคะ 77,281 คนนะคะ คนที่อยู่ห้อง ICU ตอนนี้นะคะ 2,490 คนนะคะ เรียกว่าเป็นผู้หญิง 670 คนค่ะ แล้วก็เป็นผู้ชาย 1,820 คนนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ยอดอยู่ที่ 5,619 คนนะคะ เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ ผู้ชายค่ะ 3,076 คนนะคะ แล้วก็ผู้หญิง 2,543 คนค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาฟังแอมเล่าข่าวกันนะจ๊ะ ข่าวที่แอมเอามานะคะ เอามาจาก Åtta sidor นะคะ แล้วก็บางส่วนเอามาจาก SVT Nyheter หรือว่าสถานีโทรทัศน์แห่งชาติประเทศสวีเดนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายกันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ เราไปดูข่าวแรกนะคะ เมื่อวันพุธน่าจะเป็นวันพุธนะคะที่แอมอ่านข่าวเกี่ยวกับ SJ เนาะวันนี้ค่ะก็มีข่าวออกมาแล้วว่า SJ ก็อย่างที่แอมบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะดูว่า SJ หรือว่าถ้าใครไม่ทราบก็คือ รถไฟของประเทศสวีเดนนะคะการรถไฟประเทศสวีเดนว่าอย่างนั้นเถอะก็ออกมาบอกแล้วค่ะว่าจะเปลี่ยนนะเพราะแอมบอกแล้วว่าก็มีคน kritisera หรือว่าได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าทำไม SJ หรือว่า รถไฟทำแบบนี้นี่ค่ะโอเคค่ะ อย่างที่จ่อหัวนะคะพาดหัวไว้เลยค่ะ SJ ändrar sig ค่ะ SJ นะคะรถไฟสวีเดนนะคะก็เปลี่ยนแล้วนะคะหลังจากที่ช่วงที่มีโคโรนาระบาดนะคะทาง SJ ก็ได้ทำให้คน book ก็คือว่าซื้อขายตั๋วให้คน book ตั๋วได้นั่ง 75% เนาะแต่หลังจากที่ว่ามีคนบ่นมาว่าเฮ้ยมันแน่นมันแน่นมันอัดแน่นนะบนรถไฟแล้วไหนจะไวรัสไหนบอกให้รักษาระยะห่างนู่นนั่นนี่นะคะ SJ วันนี้นะคะก็ออกมาแล้วค่ะว่าจะทำให้การ book ที่นั่งเนี่ยมันน้อยลง มีโอกาสที่จะ book ได้น้อยลงแปลว่าเขาจะกักที่อะค่ะว่าให้คน book ได้เท่านี้เท่านั้นนะคะตอนแรกค่ะ 75% นะคะแล้วตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ 65% นะคะที่จะสามารถจองที่นั่งบนรถไฟได้นะคะซึ่งตัวของ SJ นะคะ Tobbe Lundell นะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ซัมเมอร์นี้มันก็ไม่ใช่ซัมเมอร์ปกตินะแล้วก็มันก็ยากนะที่จะรู้ว่าคนเดินทางจะน้อยหรือจะมากนะคะแล้วทาง SJ ก็เลยรู้ว่าโอเคช่วงนี้เรียกว่าคนเดินทางเยอะนะดังนั้นเราก็คงจะต้องกักที่ไว้ให้คนไม่เยอะขนาดนี้ประมาณนั้นบนรถไฟนะคะ SJ ก็ออกข่าวมาวันนี้นะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ใน sj.se ค่ะ โอเคค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะคะวันนี้วันศุกร์เนาะโอเคค่ะไปดูที่ข่าวต่อไปนะคะเรายังอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะวันนี้ค่ะก็เรียกว่าเกิดเหตุว่ามีคนถูกฆาตกรรมหรือว่าเสียชีวิตนะคะบนรถบัสนะโอเค อันนี้เป็นข่าวมาจากเมื่อวานนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ที่ Kiruna นะคะก็อาจจะได้ยินข่าวนี้ข่าวค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะก็เรียกว่าเมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อวานวันพุธช่วงกลางคืนของวันพุธนะคะก็มีคนหนึ่งคนค่ะ ถูกฆาตกรรมหรือว่าถูกฆ่าตายนะคะบนรถบัสเลยนะคะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะแล้วก็เมื่อตำรวจมานะคะ ก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งค่ะที่ถูกแทงจนเสียชีวิตนะคะตัวของตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการจับกุมค่ะผู้ต้องสงสัยนะคะที่ คิดว่ามีส่วนในการทำคดีในการก่อการร้ายก่อเหตุครั้งนี้เขาเรียกก่อเหตุเนาะครั้งนี้ทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นชาย1คนค่ะอายุ40ปีนะคะแล้วก็มีชายอีก2คนค่ะอายุ18ปีนะคะคนทั้ง3คนนี้นะคะถูกตั้งข้อกล่าวหาฆาตกรรมนี้ค่ะส่วนรถบัสที่ Kiruna ก็หยุดวิ่งเมื่อวานใช่ไหมคะ Torsdagen ก็คือเมื่อวานนี้ค่ะสำหรับใครที่อยู่ Kiruna ก็ เข้ามาคุยกันนะจ๊ะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ แอมเข้าไปตามดูข่าวของวันนี้ก็มีอัปเดตว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นพ่อนะคะกับลูกชาย2คนนะคะแอมจะพาไปดู สัมภาษณ์สั้นๆแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวแอมสรุปให้นะคะเดี๋ยวแอมหาให้การเกิดเหตุฆาตกรรมครั้งนี้บนรถบัสนะคะก็คือเป็นพ่อแล้วก็มีลูกชาย2คนเดี๋ยวแอมจะให้ดูคลิปสั้นๆแอมเห็นแวบๆนี่ค่ะ โอเคค่ะก็ตอนนี้ก็ถูกจับกุมตัวนี่ค่ะโอเคเสีย เดี๋ยวเราไปดู1นาทีเดี๋ยวแอมจะสรุปให้ทีเดียวนี่ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะเขาก็ปฏิเสธนะคะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าอย่างนั้นเถอะคนที่ถูกจับกุมตัวนะคะ
Ja, jag gör gällande att tre personer tillsammans i samförstånd har angripit den här målsäganden och att de har använt kniv och att de har dödat honom i den här bussen. Det finns en dispyt mellan de här personerna, framförallt den äldre mannen då och den här målsäganden som gör att det här händer. Det är ju inte så att det bara är en slump eller att det är en oskyldig eller en person som inte känner varandra som angrips.
ก็ทางเจ้าหน้าที่นี่ค่ะก็ออกมาให้ข้อมูลเล็กน้อยค่ะว่า คือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วเขาก็รู้จักกันมาก่อนไม่ใช่ว่าเป็นการแบบว่า slump ไม่ใช่เป็นแบบ random อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่แบบ เกิดขึ้นเลยคือเขารู้จักกันก่อนนี่ค่ะก็คงจะทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันนะเนาะ
Men jag vill inte närmare gå in på
แต่ว่าไม่สามารถบอกอะไรได้มากกว่านี้เพราะว่าไม่อยากลงลึกมากกว่านี้นี่ค่ะ
varför.
ก็ตอนนี้เรียกว่าวัน นี้วันศุกร์เนาะก็ได้ทำการจับกุมตัวนะคะแล้วก็
Ja, de medger ju vissa delar av händelseförloppet, att de har varit på plats och att de har varit till viss del delaktiga. Men de gör ju inte gällande att de är skyldiga till mord.
ส่
Finns det en diskussion om
วนลูกชายสองคนก็บอกว่าเห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่ว่าไม่ได้ทำการฆาตกรรมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็คืออยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะก็คือคำให้การนะคะ
Nödvärn?
Ja, jag såg ju att en av försvararna har fört fram den invändningen och det är någonting vi får utreda under utredningsgång.
ซึ่งทางทนายที่จะปกป้องอะค่ะที่จะทำคดีอะเนาะเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นการใช้ความรุนแรงเพื่อป้องกันตัวอะไรประมาณนี้นะคะแต่เขาก็บอกว่าต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ โอเคค่ะเราไปดูกันต่อค่ะข่าวต่อมายังอยู่ที่การ มีผู้เสียชีวิตนะคะอันนี้จะเป็นฝั่ง Örebro นะคะ อันนี้จะเป็นการถูกยิงนะคะของผู้ชายนะคะที่ Örebro เมื่อวันพุธนะคะคืนวันพุธนะจ๊ะพาดหัวมาอย่างนี้ค่ะก็มีชายถูกยิงนะคะที่ Örebro นะแล้วก็เป็นพื้นที่ของ Örebro ในฝั่งตะวันตก väster นะคะซึ่งเรียกว่าผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ30ปีค่ะแล้วก็ ตำรวจดูจาก หลักฐานแล้วคิดว่าชายคนนี้เสียชีวิตจากการถูกยิงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า เขายังไม่รู้ว่าทำไมถึงถูก ทำให้ตายหรือถูกฆาตกรรมนะคะเรียกว่าตำรวจยังไม่ทราบนะคะแล้วตอนนี้ก็ยังจับตัวใครไม่ได้นะคะยังจับตัวผู้ต้องสงสัยอะไรยังไม่ได้นะคะก็คือ ยังไม่รู้ว่าอย่างนั้นเถอะนี่ค่ะก็เป็นข่าวอีกฝั่งหนึ่งจาก Örebro นะคะใครอยู่ Örebro ได้ยินข่าวนี้อะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ โอเคค่ะเรามาดูข่าวต่อไปกันเลยค่ะข่าวต่อไปนะคะก็เป็นวันนี้เป็นข่าวที่แบบ คนตายคนเสียชีวิตคนตายเยอะมากเลยนะอีกรายหนึ่งนี่คะก็มีชายค่ะพบศพชายคนหนึ่งนะคะเสียชีวิตอยู่ที่ด้านนอกนะคะกลางแจ้งนะไม่ได้อยู่ในตัวบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เรียกว่าข่าวนี้เกิดขึ้นที่เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่สต็อกโฮล์มนะคะก็มีการพบชายนะคะเสียชีวิตอยู่ด้านนอกนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าเนาะทางด้านตะวันตกของสต็อกโฮล์มนะคะเจอวันพุธเหมือนกันค่ะวันพุธตอนกลางคืนนะคะชายคนนี้ค่ะอายุประมาณนะคะอยู่ในช่วง20ปีนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่า ชายคนนี้เสียชีวิตได้อย่างไรนะแต่ว่าตัวของตำรวจเนี่ย คาดเดาว่าจะเป็นการฆาตกรรมนะคะและก็ได้จับตัวผู้ต้องสงสัย2คนมาสืบสวนสอบสวนนะเนาะเดี๋ยวเราดูต่อกันไปนะคะว่าเราจะได้บทสรุปไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเคค่ะเรียกว่า <laughs> วันนี้มีแต่ข่าวคนเสียชีวิตคนตาย มีข่าวหนึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่บอกว่าคุณหมอนะคะช่วยนะคะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะภาษาไทยที่ว่าช่วยคนเสียชีวิตไม่ให้ เขาเรียกอะไรนะ ใครช่วยแอมได้หน่อยคารุณยกรรมเนี่ยชื่ออะไรนะภาษาไทยมันมีชื่อเฉพาะของมันก็คือช่วยให้คนคนหนึ่งหมดความเจ็บปวดทำให้เขาตายอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเห็นว่าเขามีความเจ็บปวดการุณยฆาตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็มีข่าวค่ะอันนี้ก็เป็นคุณหมอนะคะที่ช่วยคนไข้ที่ป่วยนะคะช่วยทำให้เขาไปอย่างสงบนะคะหรือว่า hjälpte sjuk man att dö นะคะช่วยให้คนไข้ที่ป่วยเนี่ยเสียชีวิตช่วยให้เขาตายการุณยฆาตเนาะเราเรียกว่าอย่างนั้นไหมมันอย่างนั้นไหมนะคะอันนี้ไม่มีรูปนะคะแต่ว่ามีข่าวอย่างที่เห็นนะคะชายคนหนึ่งค่ะป่วยหนักเลยนะคะจากโรคที่ชื่อว่า ALS นี่ค่ะภาษาไทยค่ะโรคนี้เรารู้จักกันในนามว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่ค่ะซึ่งโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่โรคของกล้ามเนื้อโดยตรงนี่ค่ะแต่เป็นโรคที่จะเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ประสาทค่ะที่นำคำสั่งนี่ค่ะแล้วก็ส่งผลทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนื่องจากขาดเซลล์ประสาทนำคำสั่งมาควบคุมเซลล์เหล่านี้นะคะซึ่งตัวเซลล์เหล่านี้มันอยู่ในไขสันหลังและก็สมองนี่ค่ะโดยที่เซลล์ประสาทนำคำสั่งมาแล้วก็คือมีการทำงานอย่างไม่ปกติว่าอย่างนั้นเถอะนะคะก็เรียกว่าเป็นความผิดปกติของเซลล์นี้ค่ะ ชื่อของมันอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเซลล์ประสาทนำคำสั่ง MND นะคะมันเสื่อมว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ ก็เหตุการณ์นี้นะคะก็เรียกว่า เกิดขึ้นที่ประเทศ สวีเดนนะคะแล้วก็คนไข้ก็เรียกว่าแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็คนไข้คนนี้ก็ไม่อยากที่จะเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วนะคะ ชายคนนี้นะคะไม่ใช่เกิดเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นที่สวีเดน เดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวดูต่อเขาบอกว่าชายคนนี้ก็อยากที่จะเดินทางไปที่สวิสนะคะสวิสก็คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อที่จะ ช่วยให้ตัวเองตายอ่ะก็คือไม่อยากอยู่อย่างเจ็บปวดทรมานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าที่นู่นเนี่ยก็ แอมเข้าใจว่าเขามีกฎหมายที่สามารถทำได้อันนี้แอมไม่รู้นะแต่ว่าชาย ในข่าวเนี่ยเขาก็เดินทางไปนะคะแต่ว่า det gick inte att göra resan på grund av corona นะคะแต่ว่าตอนนี้เดินทางไปสวิสหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันก็วุ่นวายลำบากกักตัวนู่นนั่นนี่เพราะว่าโคโรนานะคะ ดังนั้นค่ะชายคนนี้ก็เลยได้รับความช่วยเหลือจาก คุณหมอคนสวีเดนนะคะคุณหมอคนสวีเดนนะ เดี๋ยวแอมดูคุณหมอคนสวีเดนนะคะซึ่ง ตัวของคุณหมอเนี่ย ไปมอบตัวกับตำรวจเองไปมอบตัวกับตำรวจเองเลยนะคะแล้วก็ ไปบอกตำรวจอ่ะ แล้วก็บอกว่าฉันนะทำผิดกฎหมายนะคือฉันฆ่าคนอะไรประมาณนั้นแหละซึ่งตัวของคุณหมอก็บอกว่าอยากช่วยให้คนไข้คนนี้หมดสิ้นความเจ็บปวดนะคะก็เรียกว่า ชายคนนี้ก็อยากให้การที่การุณยฆาตหรือเปล่าที่เขาเรียกกันนะคะมันมีภาษา svenska ที่เรียกว่า dödshjälp นะคะ อยากให้มีการถกกันเรื่องนี้มากขึ้นกว่าเดิมที่ประเทศสวีเดนนะคะซึ่งข่าวนี้นะคะก็มาจาก DN หรือว่า Dagens Nyheter นะคะซึ่งเขียนข่าวนี้นะโอเคค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะเรื่องของ แอมไม่แน่ใจกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับ นี้นะคะ Dödshjälp เนี่ยแอมต้องขอไปหาข้อมูลก่อนนะแต่เท่าที่อ่านจากข่าวก็คือสวีเดนไม่น่าจะมีดังนั้นเนี่ยชายคนนี้เลยต้องเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ โอเคค่ะเรามาดูข่าวต่อไปกันค่ะ ตอนนี้ก็14นาทีแล้วนี่คะโอเคทีนี้มีข่าวที่น่าสนใจข่าวหนึ่งที่ไม่ใช่ข่าวหนักๆนี่คะเป็นข่าว Vardags นี่คะ จะบอกว่าตอนนี้ คนสวีเดนนะคะเดี๋ยวให้ดูรูปอาจจะเห็นอาจจะเคยเห็นกัน Fler odlar sniglar นี่ค่ะ odlar ก็คือการเพาะการเลี้ยงนี่ค่ะถ้า odlar ตัวของต้นไม้ก็เพาะชำนะคะ odlar ก็คือเพาะเลี้ยงตัวของหอยทากอะค่ะ ซึ่งหอยทากชนิดนี้มันก็จะมีชื่อของมันอยู่เนาะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปหอยทากที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็มีเปลือกหอย เขาเรียกหอยทากใช่ไหม เขาเรียกหอยทากใช่ไหมแอมเรียกไม่รู้แอมเรียกถูกหรือเปล่านะ โอเคค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยหลายๆประเทศเขาก็กินหอยทากกันมาตั้งนานแล้วนะ เป็นหลายพันปีแล้วนี่ค่ะ แต่ว่าเรียกว่าที่สวีเดนไม่ใช่อะไรที่คนเขากินกันปกติเนาะ ซึ่งไม่แน่นะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าคนอาจจะเริ่มที่จะมากินหอยทากหรือว่า sniglar กันนะจ๊ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากินเจ้าพวกนี้เนี่ยมันดีต่อสภาพแวดล้อม klimat นะคะดีกว่ากินเนื้อสัตว์อ่ะ เช่นเนื้อวัวนี่ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าจะมีวัวใช่ไหมตอนเลี้ยงวัวต้องใช้น้ำกี่ลิตรใช้อะไรอย่างเงี้ย คือการคำนวณออกมาแล้วเนี่ย การที่ไม่กินเนื้อจะช่วย klimatet หรือว่าช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมสภาพภูมิอากาศอะไรประมาณนั้นนี่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีนะคะคนที่สวีเดนที่เริ่มที่จะมีบริษัทนะคะที่เพาะเลี้ยงเจ้าตัวหอยทากนี่แหละนะคะซึ่งคนที่หนึ่งในผู้เพาะเลี้ยงนะคะก็คือคารีนานะคะวอนสเตียนแบเรียนที่ยูนสตรอปอีเซอร์มลัมนะคะตอนนี้ก็เรียกว่ามีหอยทากกว่า 200,000 200,000 ตัวนะคะที่กำลังมีการเพาะเลี้ยงกันอยู่นี่ค่ะซึ่งทางคารีนาเนี่ยก็ขายให้ทั้ง ตัวของลูกค้ารายบุคคลแล้วก็ลูกค้าที่เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จริงๆแล้วข่าว ไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ เรียกว่าแล้วก็จะมีข่าวที่เพิ่งเข้ามาว่ามีเหตุRyanair นะคะเครื่องบินนะว่ามีคนขู่วางระเบิดนะคะแล้วก็ เดี๋ยวแอมให้ดูแอมเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะมีการอัปเดตมาเมื่อช่วงประมาณเกือบ4โมงนะคะตอนแรกเขาก็บอกว่ามี เป็น สายการบิน Ryanair ที่จะบินไปที่ออสโลนะคะที่นอร์เวย์นะคะแต่ว่าตัวของสายการบินเนี่ยมาจากลอนดอนนะคะแล้วก็ เกิดการ bombhot ก็คือขู่วางระเบิดกลางอากาศนะคะซึ่งเดี๋ยวแอมให้ดูภาพ อันนี้เป็นเท็กซ์เฉยๆมันมีภาพเหมือนกันนะคะให้ดูแต่ว่าเขาก็จับตัวได้แล้วค่ะคนที่ เขียนเขาเขียนใส่กระดาษอะเป็นแบบว่า bombhot แล้วก็มีการเอาแบบว่าคนมาปลดรอทหารเอาเครื่องอะไรน้ำแล้วก็มีรอทหารคนที่เขาจะมาปลดบอมอะไรเงี้ยคือรออะไรมากมายนู่นนั่นนี่นี่ค่ะ ซึ่งก็จับตัวผู้ต้องสงสัยได้นะคะเป็นชายชาวอังกฤษนะคะเป็นบริตนะคะอายุ51ปีค่ะ เป็นผู้ต้องสงสัยนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุครั้งนี้จะมีการวางระเบิดอะไรนู่นนั่นนี่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตัวของเมื่อเขาก็ทำการ land อย่างแบบว่าฉุกเฉินนะเนาะ ก็ที่ กาเดมอนอันนี้แอมไม่รู้จักแอมไม่รู้ว่าแอมออกเสียงถูกไหมนะคะคนที่อยู่นอร์เวย์ช่วยแอมด้วยเนี่ยจ้ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็หลังจาก ไม่กี่ชั่วโมงนะคะผู้โดยสารก็ให้ถูกปล่อย ให้ออกจาก ตัวของเครื่องได้นะคะก็มีการ evacuate นะคะก็คือ อะไรนะเอาคนออกไปนะจากเครื่องอะไรอย่างนั้นนะคะหลังจากนั้นนะจ๊ะก็ประมาณนี้ค่ะก็เรียกว่าต้องไป land นะจ๊ะ Ryanair นะคะ โอเคค่ะ110คนยังอยู่กับเรานะคะวันนี้แอมไม่มีข่าวอะไรเยอะมากมายนะคะก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจอ่านข่าวต่อนะคะก็เข้าไปอ่านได้ใน Åtta Sidor หรือว่า SVT Nyheter นะคะวันนี้วันศุกร์ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับวันพักผ่อนนะคะแอมต้องขออนุญาตไม่ไล่อ่านคอมเมนต์วันนี้นะคะต้องขออภัยจริงๆเผอิญแอมมีแขกที่บ้านนะคะแอมบอกแขกว่าขออนุญาตขึ้นมาไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวลงไปรับแขกต่อนะคะดังนั้นขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์กันนะจ๊ะอยู่ด้วยกันนานๆนะคะเข้ามาดูกันไลค์แชร์กดหัวใจให้กำลังใจกันคนทำจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะวันนี้ยังไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ